สวัสดีครับ วันนี้ วันศุกร์ที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ จะพามาชม ท่อนพันธุ์หญ้าเลี้ยงสัตว์นะครับ หญ้าเนเปียร์ปากช่องหนึ่งนะครับ ช่วงนี้ทางสวนได้ทำการจัดเตรียมนะครับ สับท่อนเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เตรียมจัดส่งให้กับคุณพี่ที่ตำบลกุดไหอำเภอกุดบาก จังหวัดสกลนครนะครับ ค่อนข้างสวยเลยนะครับ นะครับ ชุดนี้นะครับทางสวนได้ตัดจากแปลงต้นพันธุ์ของทางสวนนะครับ ทางสวนจะปล่อยให้เขาได้อายุนะครับ สามถึงสี่ เดือนขึ้นไป นะครับ แล้วจึงตัดมาเป็น ท่อนพันธุ์ปลูกนะครับ จัดส่งให้กับพี่ๆนะครับ นะครับ ในระยะแรกๆนะครับ ยังไม่เหมาะที่จะนำมาเป็นท่อนพันธุ์ปลูกนะครับ เพราะว่าลำเขายังอ่อนนะครับ หนึ่งถึงสอง เดือนแรกนะครับ แล้วก็น้ำในลำนะครับ หรือน้ำในท่อนเนี่ยเขา อาจจะเยอะนะครับ จึงเหมาะสำหรับที่จะตัด ใบตัดลำเลี้ยงสัตว์นะครับ ยังไม่เหมาะที่จะนำมาเป็นท่อนพันธุ์ปลูกนะครับ สำหรับพี่ๆเพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับ หรือมีข้อมูลสอบถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับ ท่อนพันธุ์หญ้าเลี้ยงสัตว์นะครับ หญ้าเนเปียร์ปากช่องหนึ่งนะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เพจสวนธนภัทรสกลนคร นะครับ หรือจะโทรศัพท์มาหมายเลข ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า แปด สาม เก้า นะครับ แอด LINE ตามเบอร์โทรศัพท์มาได้เลย อีกหนึ่งช่องทางนะครับ ที่จะติดตามทางสวนนะครับ ติดตามได้ทางช่องทาง YouTube พิมพ์ภาษาอังกฤษ Tanapat-Garden นะครับ ทางสวนก็มีข้อมูลข่าวสารอัปเดตความเคลื่อนไหวอยู่ตลอด พี่ๆเพื่อนๆสามารถเข้าไปกดติดตามกดแชร์แล้วกดถูกใจด้วยนะครับ